ศิริพร อำไพพงษ์ขอหย่าอดีตสามี ศิริพรขอหย่าอดีตสามี ยกสมบัติให้ไปอยู่กับลูกบุญธรรม เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างเข้ามาส่งกำลังใจ และเป็นห่วงกันมากมายสำหรับนักร้องคนดัง คุณศิริพร อำไพพงษ์และเรื่องราวความรักที่ทำให้เสียใจ แม้จะผ่านมาหลายสิบปี แต่ชื่อของศิริพร อำไพพงษ์ก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆของวงการลูกทุ่งและหมอรำ แถมยังมีเพลงยอดฮิตนิยมตลอดกาลออกมามากมาย ทำให้ไม่ได้มีแค่ทัวร์คอนเสิร์ตในไทยเท่านั้น แต่ยังดังไปไกลจนมีโชว์ในต่างประเทศด้วย ได้แก่เดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ และอังกฤษ เรียกว่าตารางงานแน่นทุกวันจริงๆ บ้านศิริพร อำไพพงษ์ที่รายการตีท้ายครัวพาไปชมกันในวันนี้ อยู่ในจังหวัดอุดรธานี บนพื้นที่กว่า สิบสอง ไร่ ประกอบด้วยบ้านชั้นเดียว สามหลังคือ บ้านพี่ชาย เรือนรับรองพระสำหรับทำบุญประจำปี และบ้านของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ซื้อด้วยเงินสดจากน้ำพักน้ำแรงทั้งสิ้น เช่นเดียวกับบ้านอีกสี่หลังในกรุงเทพ ที่สำคัญแม้จะมีเงินทองมากมาย แต่ก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสมถะ หลังฝ่ามรสุมลูกใหญ่ในชีวิต สำหรับศิริพร อำไพพงษ์หลังจากที่ได้ยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีโก้ เพราะเจอปัญหาเรื่องชู้สาวกับครอบครัว เมื่ออลูกสาวบุญธรรมกับอดีตสามีแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ในขณะที่อีกฝ่ายยังคงปฏิเสธ ก่อนที่สุดท้ายทั้งศิริพรและอดีตสามีจะยุติความสัมพันธ์กัน โดยทั้งคู่นั้นได้แบ่งสมบัติกันลงตัว จริงๆแล้วตัวเธอนั้นไม่จำเป็นต้องแบ่งสมบัติให้อดีตสามีก็ได้ แต่ก็ยอมแบ่งให้ รับเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาเอาไป ทั้งบ้านราคา เจ็ดจุดห้า ล้านสองหลัง และรถยนต์เพื่อใช้เป็นค่าหย่า สมบัติเป็นของนอกกาย แต่เรารักษาใจของเราให้เข้มแข็งดีกว่า พอยกสมบัติให้หมดก็อภัยให้ได้ แต่ใจไม่หวนกลับแค่นั้นเอง ไม่มีใครว่าตัวเองชั่ว มีแต่คนว่าตัวเองดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ยึดติดอะไร ไม่เอาความอยากเป็นที่ตั้งก็สบายสบาย เอาที่ตัวเราสบายมากกว่า ไปอยู่กับน้องก็สบายใจแล้ว บทเรียนในครั้งนี้ ถ้าใช้คำว่าเขต มันจะเป็นการระแวงไปหมด เพราะฉะนั้นเราอย่าไประแวงตรงนั้น ถ้าทำบุญมาดี เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเอาออกเอง พี่นางเป็นนักร้องที่ไม่มีข่าว ไม่ได้ว่าตัวเองดีเลิศเลอ แต่จะไม่ได้ดังพลอยในการเป็นนักร้องก็อยู่เรียบๆ